รอดเลย
นี่เราไฟขึ้น
อ้าวเกี้ยวเกี้ยว
ไฟตีหางออกจาก
หางนี้ไป
นี่มันจะแมนครับ บ่เห็นมันบ่เคยเห็น
แต่ว่าไฟมันไปทางพี่วะ มันเป็นหัวไป
ยึดอย่างเดียว
อย่างเดียว เออมันตีเป็นสั่นขึ้นได้
ทางนั้น อ๋อทางนี้
โอ้ทางนึง
โอ้ตา ว้า ไป
เห็นมั้ย
สร้างของคนนคร
สร้างขวนจังนี่ดิ ตาเขาก็ได้ดอก แต่ว่าใหม่ดีว่ะ
มีมีจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ต้องเป็นที่
แต่อยู่ล่ะ
ตกน้ำตาย
ไฟขึ้นงามขึ้น
ไปซ่องอยู่เราพวกว่าตกน้ำตาย
ไฟขึ้นไปข้างเลย
ทางนี้
ถ้าว่ากับไปเรื่อยๆสิระวังให้ดี ไว้
บ้างนี่บ้างนี่ใครบอกเกิดอุบัติเหตุบักที่ผิวสีบักที่สามอย่างนี้
นิ่งเป็นนิ่ง
ถ้าว่าไปถึงทางบ่บ่ใครจะดีไปไหน
ไอ้นี่ขันสมมติว่าว่านแล้วกันนี้กี่ไรยังดีก็เป็นตะยำอยู่นี่ไม่คนมาว่านไหมบ่ทันว่านหรอก
ยิงว่านแล้วเขาต้องปั้นกันเลยดิไอ้คนมายำเพื่อมันเกิดอยู่
บ่วังหันมันเกิดมาเลย บัดเบิ่งครับ
มี
บักสี่ร้อยสามนี่ก็สิหนาวอยู่คือกัน
บักสี่ร้อยสาม เช่ากินเบียร์เลยพวกนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเลยมันว่า
นิ่งเลยเนาะ
ที่ร้อยสามเดี๋ยวหลังเลยมันว่า
เออย่านยุ่นแล้วงาน
เออเหลียวหลังเลยบาด
งามกินของครับอุบาทเลย
สูสีกันเหรอ
บ่บัง
ทางนี้ไป
ลำบากว่า
หมื่นเติม เรียกให้สามสามสิบนาที ว่า คุณที่มาเบิ่ง เ
เรียนให้สามสิบนาทีเลย
หมดพอดีเลย
โอ้เขาให้บังละสามสิบ
อ๋อเขาเรียกให้เรียกให้เขาบอก
มาเลย สาม สามโอ้ยโอ้ย ยังตัวเลี้ยง สาม สาม
อ่าไม่ใช่ปัญหานะไม่ใช่ปัญหาเรื่องสปีดมันดีแล้ว กับแม่หางเงินปากขาว งบพอประมาณ หลา สามร้อยห้าสิบพัน ราคา ราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ที่คนจ้างมา ของฝากจากแม่โค ไปไปมามาบังไฟบางนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ อ่า ครับขนาด โอ้ย มันบางไหนสิเก่งกับสู่บางนี่ว่าได้ดอกพ่อเอ้ย แต่มันได้หลายแหละ ปรับแก้เขาพี่น้องเอ้ยตกไปสี่ร้อยยี่สิบแล้ว
มันจับหยังมันเหรอจับกลางจับหยัง
ผมไม่ได้ไม่ได้ที่ได้เราสดหน้าฐานนะครับเป็นไปได้นะจะได้เด้อได้ ถ่ายทอดสดอันไหนอยู่หน้าฐาน มันเป็นลักษณะที่ ไปไกลนะโลกโซเชียลมัน มัน มันดีกับนี่บ่ดีกับเยอะนะ
เสียดิวะเสียดิวะ
สี่ร้อยห้าสิบคะแนน นั่น